สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Trasher Bangkok ค่ะ วันนี้เราจะมา React Exclusive Performance Video
Billionaire BABYMONSTER
เออ อันเนี้ยได้มีการเปิดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ที่คอนเสิร์ตที่โซลวันแรก
เออ
เป็น วีซี อาร์
ซึ่งเหล่ามอนสเตอร์ก็คือตื่นเต้นมาก
อืม
เออ เพราะว่าสวยมาก
สวยมาก มีแต่คนแบบบอกเหมือนมีหลายชุดอะแล้วคนก็แบบ เออ อ่านผ่านๆมาในทวิตเตอร์อะนี่ก็แบบอ่านเลื่อนผ่านเร็วๆ เพราะแบบอยากดูกับตาเองตัวเองว่าแบบสวยขนาดไหนอย่างเงี้ยเออ
เออ ลูกสาวแบบฮอตขึ้นเรื่อยๆ คือแบบว่าเหมือนอ่านอกจากการแบบจะได้ไปทัวร์แล้วอย่างเงี้ยไอเพลงต่างๆในในอัลบั้มเนี้ยมันมันยังอยู่ในชาร์ตอยู่เลยเว้ย
อืม
แบบ Drip เดิบเองอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ดริปมามาแรงนะดริปมาแรง้มากอยู่ในชาร์ตอยู่ในชาร์ตอยู่
โอ เอาก็จริงก็นานอยู่นะ
ไต่ชาร์ตอยู่นะ
นานแล้วนะ
นานนำเนาะ
แล้วคือยังตั้งไตอยู่ด้วยใช่ไหมตอนเนี้ยอืม
ก็ยังไต่อยู่งงมากทุกคนก็งง
โดนซื้อแล้ว
แล้วก็ YouTube ก็ยอดวิวแบบตักแตน
อืม
เออเขาก็เลยไม่รู้ว่าอย่างเขาคงหวังยอดวิวมั้งกินเงิน YouTube อยู่มั้งตอนเนี้ย
อืม เออเอาเลยลงวิดีโอมาเยอะๆเงี้ย
ใช่ใช่
อืม
มา
ชอบว่ะ เออ ดูเลยลูกสาวเรา
คิดกันเนี่ย ลูกสาวเรา
จะสวยขนาดไหน
ตำป่ากิมจิ
เออ
อะไรใด
อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมเขาเรียกกัน
ๆ เปิดด้วยใคร ว้าย พี่ลูกะ
โอ้โห
โอ้
ปากฉ่ำมาก อุ้ยสวยอ่ะ
เปิดผมเปิดหน้าหมดเลยนะคะคุณแม่ว้า
อุ้ย
อ๋อ
ว นี่แหละของไทยอืม
พี่ชิกิต้าเขามาแรงมาก
เนี่ยตำป่าบ้านเนี้ย
ตำป่าตำป่า
ชิกิต้าเขามาแรงทุกวันขึ้นทุกวันทุกวัน
อือหือ
อุ้ย
งอน
ลามี
ไม่น่ารักสวยอะ
ความสาวเพิ่มเป็นวันนะคะ ไม่ได้เพิ่มเป็นปี
เอออุ้ยลามีโตมากเลยอะสวยอู้
อุ้ยมาอุ้ ย เอ่อ
นี กิมจิกิมจิ
ผมยำอุ้ย
ผมผีผมย่ามกันนะลูก
เออ เอานี
นี่
่
ตัวแม่
โอ้คนนี้อ่ะโอ้โห
หื มดูหน้าดิดูหน้าดูหน้า
พุจริตเพลงนี้มันไอ้นี่ดีว่ะ
เนาะ
มันคนรวยอ่ะเนาะ
เนาะ <laughs> อ่ะ
ทองหล่อเด็กทองหล่อ
เออ
เปี้ยนี่
เด็กอินเตอร์เออโอ้
นี่อุ้ย
ย โอ้ยโหเท่แบบแบบ
ที่เหมือน เหมือนที่สอง
เนาะ
จังหวะตอนเข้าเมื่อกี้
เออ
นี
นี่่
โอ้โห
อุ้ยสวยอ่ะ
ผมอ่ะ
อาสาเขาเอวหักอยู่เด้
นี
อที่คอน่เสิร์ตอ่ะ
เออ
ก้นกระดก
หืม
อ๋อเสียงอ่ะ
อุ้ย เรามีสวยว่ะ
จริง ผมสีนี้ก็สวยนะ
หน้าเหนือน้อยหนึ่งแล้วนะ
เอออายอน
เอออู้เสียงจะ
เธออันนี้แบบแต่ละคนอ่ะหน้าแต่ละคนอ่ะ
อืม
ขนาดอยู่แถวหลังอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย นี
กลับ่กับ
โอ้โห
นี่
ผู้จริตอ่ะ
อื้อหือ
อือหือ
โห
อืม
ไอ้ผ้านะชุดเนี้ยเนาะ
อ๋อมันต้องมีไว้สะบัดอย่างนั้นเหรอ
เออ
โอ้โห
โหว่าสา
แต่ละคน
อืม
เฮ้ย
แบบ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 ปีเลยแน่อืม
ลูกะเหรอ
เจ้าหญิงดิสอุ้ย
สุดอุ้ย
อืม
ก็ใช้หน้ากันเก่งมากเลยเนาะ
จริง
เต้นแล้วก็แบบ
เพลงเนี้ยเพลงนี้เลยอ่ะ
เนาะ
ที่หน้าทุกคนอ่ะ
เนาะ
อยู่แถวหลังอะก็เห็นน่ะ
เห็น
จริง
<laughs> จริง เบอร์กล้องเบอร์ยังเห็น
ไปเวอร์เข้าต้องแผดไปลูก
ๆอุ้ยร้องสวยมาก
ผมโลล่าเป็นแบบดูเป็นแบบการเซตแบบใหม่ ยังไงก็ไม่รู้อะ
โอ้โห
เหมือนจะยุ่งแต่ก็ไม่ยุ่ง
จบแล้วเหรออยากดูอีกอ่ะ
อยากอยากดูอีกอะ
เพลงสั้นเนาะเพลงสั้น
เออ
โอ้
เนาะ
อยากดูอะเออจบแล้วเพลงเพลิน
จบแล้วจริงๆใช่ไหมเออจบแล้ววะ โห
มันเต้นเพลินอะ หน้าคือแบบ
อันเนี้ยดูเป็นแบบจริตจริตที่แบบ หน้าเอาจริงๆหน้าคือขโมย <laughs> ซีนทุกอย่างหน้าของทุกคนด้วยนะ
เนาะเนาะดูจริตหน้า
อืม
อันนี้คือแบบตาเหล่อะนึกออกปะคือปกติคนคนที่แบบก่อนก่อนหน้านี้คือใครใครมาได้ซีนใครก็จะโฟกัสคนนั้นใช่ปะ
เนาะ เออ
อืม
นี่แบบบางทีอะขึ้นมาใช่ปะแล้วพอมีคนข้างหลังอยู่ตามันก็จะหลุด ตาหลุดไปแบบแผงหลังแผงซ้ายแผงขวา
ไม่มีอืม ทุกคนคือ
อันนี้คือทุกคนคือแบบ
หน้าเต็มมาก
อื ม
จริตเพลงนี้คือยัง
คือ
อืม
โอ้
ไงวะ
มันมีความแบบพอเพลงมันแบบ feel medium นิดนึงอะเออมันเชิดมันมันสวยมันแบบมันมีซ่อนความเซ็กซี่ด้วยอยู่
เชิดอะ ถ้าไม่ได้แรง อืมอืม
เออเซ็กซี่นะเพลงเนี้ยจริง
นะ แบบถ้าแบบอูอูเอออะตึตะ
เออเออ
ถ้า
อะไรอย่าง
เออ
ย้วยถ้า
เงี้ยเออย้อยๆอะคุณแม
ย้อย
ย้วยแล้วมันเลย่น่าจะต้องแบบใช้หน้าช่วยไงอันเนี้ยคือแบบใช้หน้าช่วยเยอะ
ๆมาก
มาก
อืมคือคือปกติแบบ วาย จี หรือแบบอ่า อ่าเขาเรียกว่า วาย จี Style ก็คือแบบหน้าเขาจะไปอยู่แล้วแต่พอแบบอันนี้คือแบบโห
อ่า
ทุกคน
เจ้
เออ
ย
มันเป็นแบบมันเป็นแบบตามแบบจังหวะเพลง inner เพลงอ่ะมันยิ่งแบบมัน
โอ้
ตาเหล่ตาเหล่
อืม
ตะเล
ตาเหล่ตาเหล่มันถึงคนดูนะ
อืมไม่รู้ว่าโฟกัสใคร
ฉัน แต่ฉันชอบชุดเขานะคุณแม่
จริงชุดดี
เขาดีไซน์มาให้เต้นน่ะเนาะ
ลูกาเท่ว่ะ
เออ
ลูกาเท่มากอ่ะ
เออ
น่าน่าจะซีนชุดดำดำมั้งที่ทุกคนแบบว่าอยากเห็นเยอะๆเพราะทุกคนสวยมาก
โอ้ย
โอ้อาสาก็
อ่า
เอออุ้ยแต่
เท่
นึกว่า
นั้นโอ้
อาสาเขาบอกว่ามีคนบอกว่าเหมือนมันมี
อืม เครียดกับอาสะ
มันมีซีนในคอนเสิร์ตอะที่เขามันจะมีซีนซีนเดี่ยวที่แรปขึ้นที่เขาแรปขึ้นมาเขา
อืม
อืม
บอกเหมือนแบบมาเบลสาขาเกาหลีอะมันจะมีซีนที่
อ๋อ
เอวหักหักอะ
อ๋อ
หักหัก inner แบบละสายตาไม่ได้อะเนาะ
เออ เหมือนแบบใช่เลยอะเอวแบบสุดๆเลยอะ
เออเออเออ feel
โอ้แต่ละคนที่ผ่านมาแบบมีมเยอะอยู่นะมีมเจ้าหญิงพาริตาอีกอ่ะ
เออเขา
ที่เต้นคิกแค่เกาโห
เยอะแยะเลยพาริตาเป็นไอ้นี่เลยเรื่องที่ร้องเพลงของอันนั้นด้วย
หลายคนเลยหลายคนเลย
เพลง cover อะแล้วแบบเจ้าของเพลงเขารีแบบ repost อะ
โอ้โห
ยิ่งดังเขาไปใหญ่เลย
โอ้ยเราชอบอันนี้ว่ะ <laughs> ชอบอันนี้อ่ะมันแบบ
น่าจะมากน่าจะม
เออน่าจะมา
นี่ชอบเออ
าก
จริตอะเนาะจริตเกินจริตทะลุจอจร
สวัสดีเด็กทองหล่อ
ิงๆอ่า
จริงลูกหลานลูกหลานอินเตอร์เด็กอินเตอร์
เจ้าของทองหล่อ
อือหืออือหือ
โอ้
เมื่อยหน้าเลยอะ
ไม่นะดูแล้วแบบ
<laughs> ทำไมเก่งตามเหรอ
อย่างเงี้ย
เก่งตามเออ
ปีเลียนเน่อย่างเงี้ยหรอ
โอ้ยน้องแพรคือแบบเจ้าหญิงจริงๆว่ะ
อืม ใช่ซึ่งแบบเอ้ยนี่เห็นเห็นเห็นในทวิตอะ fanboy ของเบมอนอะโคตรเยอะเลยเว้ย
อืม
อืม
แล้วแบบ
เยอะ
เออ
ไม่แปลกใจคือถ้ามันเป็นถ้าแบบทรงอย่างเงี้ย
เนาะ
ทรงอย่างที่จะตก
คือน้องความ
fanboy อ่ะไม่แปลกใจเลยเพราะว่าอ่ะก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นอีกแบบเป็นแนวสนุกสนุกบ้าง
เออ
อืมอืม
เด็กๆบ้างผู้หญิงกระเทยพี่กระเทยจะชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นเพลง
เออเออ
อืม
ก็ก็ไม่แปลกใจที่จะมี fanboy
อืม
ใช่ไหมเหมือนแบบ
เขาเจาะทุกตลาดเหมือนกันนะงงอ่ะ
เออแต่จริงๆแบบ mass มากเลยนะแบบแบบความ mass เนี่ยแฟนบง
ใน
fanboy เอยเด็กเอยผู้หญิง
อืม เออ
มีทุกแนวอ่ะ
เอย
ทุกแนวเลย
โอ
มีทุกแนวจริงๆงงเลย
้
งง
บอกว่าแบบตอนเดี๋ยวน้องอาจจะไป world tour
อืม
วันวันแบบที่ แอล เอ อะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวน้องอ่ะก็จะไปสัมภาษณ์ที่แบบ Grammy Museum ด้วยแล้วก็จะมีโชว์ก็คือ
อ่า ไปอเมริกาก็ไปอเมริการอบนี้ก็น่าจะ
อิน เออ
ได้อะไรกลับมานะ
ใช่แล้วก็แบบเหมือนแบบล่าสุดแบบ Rolling Stone อ่ะเขาก็จะแบบให้ฉายาของวงนั้นวงนี้อะไรอย่างเงี้ยเบมอนก็เป็นอะไรนะ
อืม
Future ก่อนเขาอ่านแป๊บหนึ่ง
perfect
Future Perfect อะไรเล่าคุณแม่
เป็นเป็นไอ้นี่เปล่าชื่อเทนหรือเปล่า
ไม่ใช่
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ขออ่านก่อน ให้ข้อมูลมันแปะปังเวอร์
อืมไม่ฟังเวอร์อ่ะ
<laughs> เป็น Future of Music เออ
อ่า อนาคตของวงการดนตรี
ใช
ขนาดนั้นเล่ย
เออก็ก็จริงอ่ะ
by Rolling Stone เกาหล
เอีอ
โคเรียเออ
คือแบบน้องทัวร์เริ่มทัวร์
Rolling
world tour กันตั้งแต่อายุน้อยๆแล้วคือแบบดีนะเพราะว่าแรง
อืม
อืม
แบบมั่นใจได้ว่าแรงไม่ตกแน่นอนอ่ะ
นี่พี่ลูกกาก็ได้คว้าอันดับหนึ่งไอดอลชาวญี่ปุ่นที่เหมาะกับการเป็นพิธีกรงานประกาศรางวัลมากที่สุด
อืม หรอมีการทำแบ้บอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
โอ แล้วก็ เบมอนเป็นวง rookie ชื่อเสียงดังชื่อเสียงแบงประจำเดือนกุมภา
อืมอืม
เออ
เริ่มมีโพลชาร์ตเจิดอะไรขึ้นมาแล้ว
นี่ว่า
โอ
นะเนี่ย
อย่างที่มาพอพอทัวร์อะพอทัวร์มันจะมีคลิป
้
fancam ของแต่ละคนมันปล่อยออกมานี่เห็นบ่อยมากขึ้น feed เยอะมากทั้งในทวิตเตอร์ทั้งในไอจี
มาก อืม
เห็นเยอะมากนี่ว่าแบบก็จะตกแบบนอกด้อมได้เยอะเลยอะ
อืม
เนาะ
อืม
แต่ว่าคอนเสิร์ตใหญ่ที่เกาหลีอ่ะก็แบบออกดอกออกผลนะ
ใช่พี่โซโลมอนก็ไปดู
พี่โซโลมอน เขาเป็น fanboy เออแล้วแบบมี
<laughs> พักโซโลมอนก็เป็น fanboy ที่แบบ ชอบมากชอบเออ
ข่าวเขาเขาจะแบบอ้างอิงกันการเป็นติ่งเบมอนตลอด
ใช่แล้วก็ไปดูคอมพิวติ้งสุดๆโอ้ยเบมอน
เออน่ารัก เออ โอเค ลูกสาว
เนาะ
รอ
เก่งมาก
ลูกสาว
น้องมา
ค่ะ
เก่งเนาะ
ไทย
แล้วน้องมาไทยนะคะ
ดีใจ ฟิ
มิถุนาป้า
โอ้ใช่ไหม
ว่าถ้าจะไม่ผิดนะคะ
อืม
อืม
ก็คือว่าภูมิใจไปเรื่อยๆแล้วก็สวยขึ้นเรื่อยๆเต้นแรงขึ้น
อืม อืม
เก่งขึ้น
อืม
ก็เต้นเต้นแรงอยู่แล้ว inner อะไรอยู่แล้วดูแบบเหมือน
นะเก่งขึ้นเก่งขึ้น
อืม
แบบการดู เอ็ม วี แบบพอยิ่งนานวันยิ่งภูมิใจ
อืมนี่ยังไม่รู้สึกว่าแบบ
เหมือนคุณแม่ที่เห็นลูกแบบ
แต่ โตเติบโต
ทำได้ดีตลอด
โตเหรอ
อืม เลี้ยงมากับมือ
เออ โอ้ดีจังเลยนะฮะ
อืม อืมโอเค
โอเค
ค่ะใครดูแล้วเป็นไงนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามทุกช่องทางของ Trasher ด้วยนะคะอันนี้ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊าย